มีความสามารถสองอย่าง ที่มนุษย์มีนะ แต่ว่าสัตว์ไม่มีหรือมีน้อย สองอย่างนี้คือ ความสามารถในการจดจำอดีตได้ กับความสามารถในการคาดการณ์อนาคต อันนี้มนุษย์เนี่ยนะมี ความสามารถสองประเภทนี้มากทีเดียว เราสามารถจดจำเรื่องอดีต ถอยหลังยาวไปจนถึง สมัยที่ยังเด็ก และเดี๋ยวนี้เรา สามารถจะบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตไปไกล กว่าก่อนที่เราจะเกิดนะ เราก็สามารถที่จะล่วงรู้หรือ จดจำได้นะถึง รากเหง้ากำพืชของเรา ความสามารถอีกส่วนนึงก็คือความสามารถในการคาดการณ์ เรื่องราวในอนาคต สัตว์บางชนิดก็มีนะ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะมอง ยาวไกล ได้เหมือนคนเรา ความสามารถนี้ส่วนหนึ่งก็อาศัยการ จดจำเหตุการณ์ในอดีตได้ อย่างเช่น เรารู้ว่าเนี่ย พอถึง หรือเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าพอถึงหน้าแล้ง น้ำมันจะน้อย ที่เราคาดการณ์ได้หรือรู้ล่วงหน้าได้เพราะว่าเรา เคยมีประสบการณ์หรือผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้ว หรือเราคาดการณ์ได้ว่าถึงเวลาหน้าหนาวที่มันจะหนาวเฉียบ ที่เราคาดการณ์ไม่ผิดเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์มาแล้ว เป็นคนที่ อายุมากนะผ่านโลกมามากนี่เขาก็จะมีความสามารถในการคาดการณ์ได้สูง แต่ทีนี้มันก็ไม่จำเป็นแล้วล่ะนะเพราะว่า มันมีตัวช่วยหลายอย่างโดยที่ไม่ต้องอาศัย ประสบการณ์ตรง อันนี้ความสามารถในการคาดการณ์อนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะมันช่วยทำให้เรา สามารถจะเตรียมการ รับมือกับ ปัญหา ที่อาจจะเกิดขึ้น หรือว่า ช่วยเราในการวางแผน สำหรับ อนาคตได้ การที่เราคาดการณ์ได้ว่าเนี่ย พอถึงหน้าร้อนนี่ นะน้ำจะขาดแคลนก็ทำให้เรารู้จัก เก็บน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนน้ำใช้ ในช่วงฤดูฝน เก็บน้ำไว้เต็มที่เลย พอถึงหน้าร้อน เราก็ไม่เดือดร้อนมาก เพราะมีน้ำนะที่เก็บสะสมไว้ หรืออย่างคนใน เมืองหนาวเนี่ยเขาก็รู้ว่าพอถึงหน้าหนาวนี่มันหนาวมาก ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เพราะนั้นเนี่ยก็ต้อง สะสมอาหาร ตั้งแต่ก่อนฤดูหนาวหรือก่อนฤดูใบไม้ร่วง เก็บสะสมไว้ เนื้อสัตว์บางทีก็ต้องตากแห้ง เพื่อไว้กินในฤดูหนาว ก็ทำให้สามารถรอดชีวิตผ่านฤดูหนาวไปได้ อันที่คนเราคาดการณ์ได้ว่าพอแก่ตัวแล้วเนี่ยนะ เงินทองก็ร่อยหรอ และบางทีก็พึ่งพาอาศัยคนอื่นไม่ได้ เพราะนั้นก็ต้องรู้จักนะเก็บหอมรอมริบ ตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว หรือขณะที่ยังมีงานมีการ พอถึงเวลาแก่ ก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองมาก อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะความสามารถในการคาดการณ์อนาคต หรือเราก็รู้ว่าพอ อยู่ไปอยู่ไปก็อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้อง รู้จักเตรียมการด้วยการทำประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันภัยเอาไว้ ถึงเวลาเจ็บป่วยก็ มีเงินประกันเอาไว้ช่วยเป็นค่ารักษาพยาบาลได้ นั่นความสามารถในการคาดการณ์อนาคตนี่มัน มันเป็นสิ่งที่ช่วยคนเราได้มากทีเดียว ที่เราทำใช้ชีวิตทุกวันนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็ว่าเรามี การคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคตอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นที่หลายคน ขยันเรียนขยันทำงาน เพราะสามารถคาดการณ์ได้ว่าเนี่ยการขยันเรียนมันทำให้มี อาชีพที่มั่นคงหรือการขยันทำงานก็ทำให้มี ชีวิตที่มั่นคงในภายภาคหน้า ที่จริงแม้กระทั่งเวลาเราขับรถหรือนั่งรถเนี่ย เป็นเพราะเราคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าได้เราก็เลยต้อง คาดเข็มขัดนิรภัย ที่เรากินอาหาร ระมัดระวังเรื่องอาหารเพราะ เราพอจะคาดการณ์ได้ว่าถ้ากินสุ่มสี่สุ่มห้า กินตามใจปากเดี๋ยวก็ เกิดโรคเกิดความเจ็บป่วยในวันหน้า แม้กระทั่งการที่เราคาดการณ์ได้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องตาย นะก็ทำให้เราเนี่ย รู้จักเตรียมการนะ บางคนก็เตรียมการด้วยการ ทำพินัยกรรม เพื่อไม่ให้ลูกหลานทะเลาะเบาะแว้งกันในยามที่ตัวเองจากไป หรือบางคนก็ หันมาสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมเพื่อได้เตรียมใจไว้รับมือกับความตายที่จะมาถึง เพื่อว่าพอถึงระยะท้ายแล้วเนี่ยก็จะไม่ทุกข์ทรมาน จะได้ตายดี อันนี้เราทำทั้งหมดเนี่ยเพราะเรามีความสามารถในการคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคต ซึ่งมันช่วยทำให้พอถึงเวลา เกิดปัญหา เกิดอุปสรรคขึ้นมาเราก็สามารถจะ ก้าวข้ามผ่านมันไปได้ อย่างไรก็ตามในความสามารถในการคาดการณ์อนาคตนี่ บางครั้งก็สร้างปัญหากับเรานะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ที่คนมีความเครียดมีความวิตกกังวลสูงเนี่ย ก็เพราะอะไรก็เพราะ การคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคตของตัวเองบ้างของ สังคมของประเทศชาติของโลกบ้าง หลายคนนี่พอคาดการณ์ว่าเนี่ยเศรษฐกิจมันจะแย่ ค่าเงิน บาทมันจะตก หรือว่าหุ้นมันจะตก พอคาดการณ์แบบนี้ จิตใจก็ห่อเหี่ยวเครียด หรือคาดการณ์ว่าเนี่ยกำไรมันจะหด ธุรกิจจะไปไม่ดี ก็เพราะคาดการณ์แบบนี้นะทำให้หลายคนเนี่ย นะนอนไม่หลับ มีความเครียดวิตกกังวลสูง ถึงไม่ใช่นักธุรกิจนะ ก็เครียดนะเครียดเพราะอะไรเพราะว่ากลัวจะ สอบไม่ได้กลัวจะ สอบไม่ติดนะ สอบเข้าไม่ได้กลัวจะได้คะแนนต่ำ หรือกังวลว่าเนี่ยจะ ทำวิทยานาวิทยานิพนธ์ไม่เสร็จ ไอ้วันนี้เป็นเรื่องการคาดการณ์ทั้งนั้นนะ แต่พอ ไปจดจ่อ ไปหมกมุ่นอยู่กับ ความคิดเรื่องนี้มันก็เลยเครียด บางคนก็เครียดเพราะ คาดการณ์ว่าลูกเนี่ย จะ เรียนไม่ดีจะคบเพื่อนไม่ดี เพราะดูทรงดูท่าทางแล้วนี่ นะ เชื่อคนง่ายหรือว่าชอบสนุกสนาน ไม่เอาใจใส่ในการเรียน ก็เลยคาดการไปข้างหน้าว่าเนี่ยลูกเนี่ยคงจะอนาคตไม่ค่อยดี พอคิดแบบนี้เข้าก็เลยเครียด วิตกกังวล ในความสามารถในการคาดการณ์ของคนเราเกี่ยวกับอนาคตนี่ เดี๋ยวนี้มันเป็น ที่มาของความทุกข์ ของผู้คนจำนวนมากนะ จริงการคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคตเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายมีประโยชน์นะถ้าใช้เป็น แต่พอไปหมกมุ่นกับมันมากๆแล้วก็ไปยึดติดถือมั่น โดยเฉพาะเวลาคาดการณ์ไปในทางลบทางร้าย มันก็ทำให้เกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลสูงมาก บางทีคนเราถ้า อดคิดไม่ได้ว่าถ้าคนเรานี่ นะมีความสามารถในการคาดการณ์ ต่ำๆนี่ อาจจะมีความสุข ไม่เครียดก็ได้เหมือนกับพวกหมาแมวนี่ มันก็ ไม่ค่อยนึกถึงอนาคตเท่าไหร่เพราะมัน คาดการณ์ไม่ค่อย ออกมองได้ไม่ไกล มันก็เลยไม่เครียดนะ มันก็เลยไม่เป็น โรคนอนไม่หลับนะซึ่งต่างจากคนเรา และปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะที่เกิดจากการที่คนเราชอบ ไป ให้ให้ค่ากับ ภาพอนาคตมากหรือไปให้ความสำคัญกับ การคาดการณ์ในอนาคตเนี่ย ก็คือว่ามันทำให้ ผู้คนเนี่ย ไปหมกมุ่นกับเรื่องอนาคตมากไป อย่างเช่นหลายคนเนี่ยนะ ก็พยายามทำงานหนัก นะพยายามทำงานหนักเพื่ออะไร เพื่อชีวิตที่มั่นคงในอนาคต นะ ไม่ใช่เพื่อ ชีวิตที่มั่นคงของตัวเองเท่านั้นแต่ รวมถึงชีวิตที่มั่นคงของครอบครัวด้วย หลายคนทำงานหนักเพื่อจุดหมาย นะ ที่งดงามในวันข้างหน้า ทำงานหนักมาก นะ เพราะอยากจะ ให้อนาคตเนี่ย มันมั่นคง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลืมนะลืมหรือมองข้ามปัจจุบันไป ทำงานหนัก เพื่อครอบครัว แต่กลับไม่มีเวลาให้กับลูกไม่มีเวลาให้กับคนรักหรือไม่มีเวลากับพ่อแม่เลย ทั้งที่มันเป็นเรื่องปัจจุบันนะ ลูกก็ดีก็อยู่กับเรา นะพ่อแม่ก็อยู่กับเราในวันนี้ นะคนรักก็เหมือนกัน แต่ว่าหลายคนก็ มองข้ามเพราะว่า มองไปข้างหน้าไปจดจ่ออยู่กับ จุดหมายปลายทางที่วาดหวัง ข้างหน้า ลืมนะ ลืมที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบัน บางทีก็ลืมนะ ลืมสุขภาพนะ ทำงานหนักจนไม่ได้พักผ่อน ร่างกายก็แย่ แต่ก็ไม่ยอมพักเพราะว่า จดจ่ออยู่กับ ภาพอนาคตที่ต้องการสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัวให้มันมั่นคง หรือบางคนก็มุ่งนะแต่จะสร้างอนาคตจน ไม่มีเวลาที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน บางทีบางคนเรียกว่าลืมใช้ชีวิตนะ เพราะเอาแต่สร้างอนาคต นะ เดี๋ยวนี้มีเยอะนะผู้ที่ ใช้ชีวิตทุกวันนี้เพื่ออนาคต แต่ลืมที่จะอยู่กับปัจจุบัน ลืมที่จะหาความสุขจากสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน หรือลืมที่จะให้ความสำคัญกับ คนที่ อยู่รอบตัวเรา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน หรือ ก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ย จะอยู่กับเขาไปอีกนานแค่ไหน ในแง่นี้ก็จะเรียกว่ามองอนาคตอย่างไม่รอบด้านก็ได้ เพราะถ้ามองอนาคตรอบด้านก็จะพบว่า ไม่นานเราก็ต้องตาย หรือ ไม่รู้เมื่อไหร่คนที่เรารักที่อยู่รอบตัวเรานี่จะล้มหายตายจากไป ถ้ามองตรงนี้บ้างนะเออมันก็จะทำให้ ไม่มัวแต่สร้างอนาคต นะจนลืม ให้ความสำคัญกับปัจจุบัน หรือลืมให้ความสำคัญคนที่อยู่รอบตัวเรา ปัญหาอย่างหนึ่งที่สำคัญนะ เกี่ยวเรื่องการคาดการณ์อนาคตเนี่ย ก็คือมนุษย์เราเนี่ยมันมีข้อจำกัดในการคาดการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย การคาดการณ์บางอย่างเนี่ยก็อาจจะผิดได้ แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆเช่นคาดการณ์ว่าอะไรที่จะทำให้เรามีความสุข นะ อะไรที่มันจะทำให้เรา ไม่สุขสบายเนี่ย เรื่องแบบนี้ดูง่ายๆนะแต่ว่าคนเราก็ มักจะคาดการณ์ผิดนะ หรือมองผิดนะ ก็เคยมีการสอบถาม หรือจะเรียกว่าทดลองก็ได้นะ คนที่ โดยสาร รถไฟเนี่ย ตามสถานีก็จะสอบถามนะว่าเนี่ย เมื่อคุณขึ้นรถไฟเนี่ย ถ้าเลือกระหว่างหนึ่ง คุยกับคนแปลกหน้าที่อยู่ นั่งใกล้ๆกัน หรือสอง ไม่ยุ่งกับใครเลย นะ อยู่กับตัวเองหรือว่าทำ สิ่งที่ตัวเองชอบ คนเดียว เขาก็ถามว่าเนี่ย ระหว่างสองอย่างเนี่ย ชอบแบบไหนหรือ คิดว่าอะไรมันดี มันให้ความรู้สึกที่ดีกับเรา พอเขาสอบถามเสร็จนะ เขาก็จะแบ่ง ผู้โดยสารเนี่ยออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยเวลาขึ้นรถ ขึ้นรถไฟเนี่ย ก็ให้คุยกับ คนแปลกหน้า อีกกลุ่มหนึ่งไม่ต้องคุยกับคนแปลกหน้า ทำอะไรตามใจชอบก็ได้เลยนะเช่นอ่านหนังสือ นะหรือว่าดู โทรศัพท์มือถือ เสร็จแล้วพอเดินทางเสร็จเขาก็ให้ ทุกคนเนี่ยให้คะแนนนะว่า ไอ้ประสบการณ์ ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย เรารู้สึกดีกับมันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็พบว่า ก่อนเดินทางนะ ก่อนขึ้นรถไฟเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะจะบอกว่าเนี่ย ไอ้การคุยกับคนแปลกหน้านี่มัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลายคนจะรู้สึกดีกว่านะถ้าหากว่าอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียวอ่านหนังสือ หรือว่า ดูมือถือ แต่พอได้ขึ้นรถไฟแล้วเนี่ย คนที่ ได้มีโอกาสคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ย ก็กลับบอกว่าเออ มันให้ความรู้สึกที่ดีนะ มันตรงข้ามกับความเข้าใจของเขาก่อนที่จะขึ้นรถไฟว่าคุยกับคนแปลกหน้ามัน ไม่ค่อยชอบอ่ะ อยู่คนเดียวดีกว่า อันนี้เนี่ยเขาก็เลยได้ข้อสรุปนะว่าคนเราเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆเนี่ยเช่น เรื่องการคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ คาดการณ์ ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ คือไปมองว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดี สู้การอยู่คนเดียวนั่งคนเดียวไม่ได้ แต่พอเวลาได้คุยกับคนแปลกหน้าจริง เออมันดีนะ ไอ้ที่คิดว่ามันไม่ดีหรือว่า ฉันไม่ชอบเนี่ยที่จริงไม่ใช่เลย พอได้ลองทำดูแล้วมันดี เขาก็เลย นะตั้งข้อสังเกตว่าคนเราเนี่ย สิ่งที่เราคาดว่ามันจะให้ความสุขกับเรา บางทีเราก็คาดการผิดเหมือนกัน ไอ้สิ่งที่เราคิดว่า เราไม่ชอบเนี่ย มันกลับดีกับเรา หรือเรากลับรู้สึกดีกับมันเมื่อได้ลองทำดู อันนี้มันก็นำไปสู่นะการ ตั้งข้อสังเกตว่า คนเราเนี่ย เวลาคาดการณ์เกี่ยวกับอะไรก็ตามเนี่ย เราบ่อยครั้งเรามีแนวโน้มที่จะ ประเมิน สิ่งที่เป็นปัญหา สูงเกินจริงไป ขณะที่ประโยชน์ ที่จะเกิดขึ้นเรามักจะประเมินต่ำ อย่างเช่นก่อนที่จะ ขึ้นรถไฟเนี่ย เวลาถามว่าเนี่ย รู้สึกยังไงนะที่จะต้องคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ย หลายคนจะมองว่าคุยกับคนแปลกหน้ามันเสียเวลา บางทีอาจจะเจอคนงี่เง่า เจอคนที่ พูด ไม่ถูกหู อันนี้คือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ว่าคนเรามีแนวโน้มที่จะ ให้ความสำคัญมากเกินไป หรือประเมินสูงเกินไป นะ ในขณะที่ ไอ้การที่ได้คุยกับคนแปลกหน้าเนี่ย มันอาจจะมีข้อดีนะก็คือว่าเออได้ ได้เจอเพื่อนใหม่หรือว่าได้ฟังอะไรที่มัน น่าสนใจ นะรู้สึกมีเพื่อนมี คนที่ คิดเหมือนกันหรือว่าให้ ประสบการณ์ดีๆกับเราเนี่ยอันนี้เป็นประโยชน์ที่ คนมักจะ ประเมินต่ำไป แล้วมันก็ คนเราก็เป็นอย่างนี้อยู่ บ่อยๆนะ อย่างเช่นเวลาเนี่ยให้ ให้นักเรียนเนี่ยนะหรือว่าให้เด็กๆเนี่ย ครูให้เด็กๆเนี่ย หรือว่าวัยรุ่นเนี่ยมาเดินธรรมยาตราเนี่ย หลายคนนี่จะบ่นเลยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวบ่นตั้งแต่ก่อนจะมาเดิน เพราะเห็นแต่ปัญหา นะ แต่ว่าสิ่งดีๆเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น ไปคิดว่าเนี่ยโหสงสัยฉันไม่ไหวแน่เลย นะเดินตากแดดเดินทางไกล คือ มองปัญหา นะ มันสูงเกินจริง และมองประโยชน์ที่ควรจะได้เนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริง แต่พอเราไปเดินเข้าจริงโอ้ ปัญหาที่คิดว่ามันใหญ่มันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย ปัญหาที่คิดว่ามากนี่มันกลับจิ๊บจ้อย แต่สิ่งที่คิดว่าคงจะไม่ค่อยได้อะไร โอ้มันกลับได้เยอะเลย หรือคนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยใหม่ๆเนี่ยหลายคนก็ เห็นแต่ปัญหานะ มาปฏิบัติธรรมนี่มันเหงามันลำบาก นะ ก็เลยไม่อยากมา แต่พอลองได้มาปฏิบัติธรรมมาเจริญสติดูโอ้ก็พบว่า ไอ้ที่คิดว่าเป็นปัญหานี่ มันเล็กน้อย ส่วนข้อดีที่มองไม่ค่อยเห็น ให้ความจริงมันกลับเยอะนะเช่นความสงบนะหรือว่า ความรู้สึกสงบเย็น เพราะนั้นเนี่ย อันนี้มันเป็นข้อเตือนใจนะว่าคนเราเนี่ยอย่าไป เชื่อมั่นมากเกินไปนะกับ ความคิดความเห็นเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำหรือเกี่ยวกับ อะไรก็ตามที่อยู่ข้างหน้า เพราะว่า ความจริงอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดก็ได้ ที่เห็นได้ชัดคือคนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยหรือว่าเช่นเวลาพูดถึงลอตเตอรี่เนี่ยหรือการมีเงิน มีโชคมีลาภเนี่ยโอ้ยคนมองเห็นแต่ข้อดีนะว่าโอ้ถ้าฉันได้ถูกลอตเตอรี่ฉันจะหรือฉันได้โชคได้ลาภได้เงินรางวัลนี่ฉันจะมีความสุขมากเลย แต่พอได้จริงๆนะ กลับพบว่า ไอ้ข้อดีเนี่ยมันก็มีนะ แต่ว่า อาจจะน้อยกว่าข้อเสียไอ้ข้อเสียที่คิดว่าไม่มีเลยเนี่ยเอาข้อจริงมันกลับเยอะมาก นะ นี่ก็เป็นการคาดการณ์ ที่ผิดอีกอย่างหนึ่งของมนุษย์เรา บางอย่างเนี่ย เราเห็นแต่ปัญหา แต่เราไม่ค่อยเห็นข้อดี ทั้งที่ปัญหานี้เล็กน้อยแต่ข้อดีเยอะ บางอย่างนี่เราเห็นแต่ข้อดี แต่ไม่เห็นปัญหา ทั้งที่ในความเป็นจริงนี่ ปัญหามันเยอะมาก ส่วนข้อดีก็มีบ้างแต่น้อย หรือน้อยกว่าที่คิด อันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยมี ความจำกัดนะในการคาดการณ์ เกี่ยวกับ สิ่งที่จะทำข้างหน้าหรือเกี่ยวกับเหตุการณ์ข้างหน้า เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อความคิดของเรานะเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก เพราะความจริงอาจจะไม่ ตรงกับที่คาดการณ์ก็ได้ ถ้ามันไม่แย่กว่า มันก็จะดีกว่าก็ได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีก็ต้องทดลองทำดู อย่างคนที่คิดว่าเนี่ยขึ้นรถไฟเนี่ยฉันอยู่คนเดียวดีกว่า ที่จะคุยกับคนแปลกหน้า แต่พอได้คุยกับคนแปลกหน้าก็เพราะว่าเออมันดีฮะ เออมันดีกว่า การอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวได้ซ้ำถ้าไม่ได้ลองทำดูก็ไม่รู้นะว่าไอ้ที่คิดเอาไว้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง ไอ้ที่คาดการเอาไว้เนี่ยมัน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เวลาเรา มีการคาดการณ์อะไร นะแม้กระทั่งเกี่ยวกับความสุข หรือว่าสิ่งที่พึงปรารถนาเนี่ย ก็อย่าไป เชื่อมั่นมากเกินไป เพราะมันอาจจะเป็นการ คิดเอาเองก็ได้ ต่อเมื่อเราได้ทดลองทำดูเนี่ย เราจึงจะรู้ว่าเออ มันอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ หรือบางอย่างอาจจะแย่กว่าที่ เคยคาดหวังก็ได้